วันนี้จะทำหมี่ชมพูนะคะ เครื่องปรุงก็มี หอมสับกระเทียมสับนะคะ แล้วก็ซอสแดงเต้าเจี้ยวน้ำตาล น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็เต้าหู้นะคะเต้าหู้ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีหัวหอมเจียวด้วยนะคะ เจียวหัวหอมอยู่ เดี๋ยวดูขั้นผัดต่อไปนะคะ
เนี่ยหมดเรื่อง ผักกับข้าวก็หมด
เจียวกระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่หัวหอมลงไปเจียวเลยนะคะหอมสับ
อืมเยอะเยอะ เยอะแยะ
แล้วก็ใส่ด้วยเต้าเจี้ยว เอานี่ลอง ใส่เต้าเจี้ยว ลงไปผัดให้มันหอมนะคะ ผัดเต้าเจี้ยวให้หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลประมาณ2 ขีดนะคะน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว2 ขีด น้ำมะขามเปียก อัน นี้ มะขามเปียก
ช้อนนะ
10 ช้อน ใส่ไป8ก่อนแล้วกัน น้ำมะขามเปียกเราคั้นเอาไว้แล้วนะคะ
ต้นมะเขือฉลาด
เอาช้อนมาใส่น้ำปลา2 ช้อนลงไป โอเค แล้วก็ผัดให้มันหอม ให้น้ำตาลละลายนะคะ ผัดให้น้ำตาลละลาย ผัดไปให้น้ำตาลละลายให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ซอสสีชมพูนะคะ เพิ่มรสจัดน้ำตาลทรายสัก1ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายใส่ไปอีก1ช้อน มันหวานแหลมหน่อยหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเอาซอสสีชมพูมาใส่ผัด ใส่หมดเลยหมดขวด ซอสสีชมพูนี่มันจะมีรสเค็มนะคะต้องชิมดูก่อน เราเลยใส่น้ำปลาแค่2ช้อนพอนะคะ นี่ค่ะแล้วก็พักให้มันเข้ากัน พอน้ำชิมรสชาติอร่อยแล้วนะคะก็เอาหมี่ลงไปผัดเลยนะคะผัดให้มันแห้ง เกือบไปนะ
กินไหมคะ
เสร็จแล้วก็ใส่ เต้าหู้นะคะ
ไป นั่นอะไรอ่ะ อยากดูใช่ไหมมา ดู
ใส่เต้าหู้ใส่กุ้ยช่ายนะคะ เอาถั่วงอกมาถั่วงอกมา วางเอาถั่วงอกมา ใส่ถั่วงอกนะคะ
ว้าว น่ากินแล้ว
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป เจียวไข่มาราดหน้านะคะ อันนี้ที่ผัดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะทำไข่นะคะ ไข่เจียวโรยหน้านะคะ นี่ไข่ประมาณ6ใบ